สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ชาว FC ทุกท่านนะครับผม ใครเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับผม กินดีอร่อยดีนะครับผม ก็ช่วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วย ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา คิดสมหวังอะไรขอให้ได้สมดังไปดังปรารถนานะครับผม ได้เงินได้ทองสมดังไปดังปรารถนานะครับผม ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองครับผม มา วันนี้นะครับผม ผมมายามหนูหมายเดิมนะครับผม เป็นหนูหมายป่ามันเหมือนเดิม PFC อาจจะแบบป่ามันอีกแล้วอะไรอีกแล้ว คืออย่าเพิ่งสรุปนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ป่ามันเนี่ยมันมีหลายสิบไร่มันกว้างครับผม มันหลายสิบไร่มันกว้าง เราก็หาหนูมันจะอยู่เป็นหย่อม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 นะครับผม เราก็ไปใส่หย่อมนี้ใส่หย่อมนี้ใส่หย่อมนี้เขาก็ไถไล่มาเรื่อยๆเก็บมันมาเรื่อยๆหนูมันก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับผมก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับผม พี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพามายามหมายนี้นะครับ หมายใหม่ กับเหล็ก 20 หลังกับบ่วงกับเหล็ก 10 หลัง กับบ่วง 20 หลังครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับ แล้วนะครับผม ก่อนจะไปขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมพี่น้อง FC อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมท้ายคลิปข้างหลังนี่ครับผมดักไว้นี่ครับ นี่ครับเอากลับอยู่ใสเอาพูนโอ้ยพูนครับผมโดนแล้วครับผมไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่อยู่ครับผมโอ้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับผม โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ โดนเข้าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม หัวเชื้อของเราครับผม หัวเชื้อทำงานแล้วครับผม ผม หลังที่ 8อ้าว พี่น้องพี่น้อง ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดำขี้มีเลยครับผม นี่ครับผม ไซส์ใหญ่อยู่ครับผม ไซส์กำลังพอดีครับผม โดนบ่วงของเราครับผม ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย ยังไม่ตายนะครับ ไซส์สวยอยู่ครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม อุ้ย พ่อแม่พี่น้องดูครับผม โดนมดง่ามครับ เอาอีกแล้ว โดนมดง่ามก่อกวนครับผม โอ้ ไซส์กำลังสวยเลยครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม เคลียร์ก่อน นี่นะครับผม หมายที่สองเราครับผม กับเหล็กครับผม อ้าว โดนแล้วครับผม หนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เรียบร้อย แต่มี ตัวอื่นเข้ามาด้วยนะครับผมนี่ครับ โอ้ย มดขึ้นครับผม แต่ตัวนี้โดนเป็นหนูท้องขาวครับผม นี่ครับ มีกับเหล็กกับบ่วงครับ นี่ครับผม กับเหล็กอยู่นี่ครับผม เอ้า ทำไมมันหงายท้องอย่างนี้ โดนจนได้ครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โห อย่างมันเลยครับผม ไซส์กำลังพอดีครับผม นี่ครับผม โดนแล้วครับผม โดนแล้ว บ่วงอยู่นี่นะครับผม บ่วงไม่โดนครับผม ไปดูหลังต่อไปครับผม นี่ไว้นี่ก่อนครับผม ไป หลังต่อไปอยู่นี่ครับผม ใกล้ๆเลย โดนแล้วครับหนึ่งแต้ม เอ้ย ตัวนี้โดนครับผม อุ้ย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  จะหลุดแล้วครับผม โดนครับ ติดขาครับผม FC ครับผม โอ้โห ดีนะผูกเชือกไว้ครับผม ตัวที่สองของเราครับผม นี่ครับ หนูครัวรุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม โดนขาครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม